สวัสดีครับผมวรุษนะครับจากเพจขายที่ดินชลบุรีนะครับหรือ channel ที่สวนชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับขออนุญาตหัวเราะนิดนึงนะครับวันนี้เย็นมากแล้วนะครับประมาณสักตอนนี้ผมดูนาฬิกาก่อนตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นผมมารีวิวที่ดินนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปตท.สาขาสระกระโจมนะครับนั่งอยู่ในร้านแซ่บสเตชันไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมนั่งคนเดียวเพราะว่าปัจจุบันนี้เขาปิดแล้วเพราะว่ามันเย็นมากแล้วนะครับปกติเขาเปิดถึง3 โมงเย็นประมาณนี้นะครับวันนี้ ผมต้องรีบมารีวิวเพราะว่ามีที่ดินราคาไม่แรงนะครับถมแล้วทั้งแปลงมานำเสนอนะครับที่ดินบอกราคาก่อนเลยเริ่มต้นที่ไร่ละ 250,000 เท่านั้นเองนะครับ ถมแล้วทั้งแปลงสูงกว่าใครเพื่อนเลยใครที่ได้ที่ดินแปลงนี้ไปนี่ผมกล้าพูดเลยว่าไม่ต้องไปทำอะไรกับที่ดินแล้วนะครับสามารถที่จะ มาถมที่เล็กน้อยนะครับทำเนินสร้างบ้านได้เลยนะครับที่ทั้งผืนไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับถมเสมอกันทั้งหมด ที่สำคัญนะครับแปลงนี้ไม่ใช่ดอนธรรมชาตินะผมซื้อดินเข้ามาถมทั้งหมดเลย นะครับอ้าวแล้วทำไมวันนี้ต้องมารีวิวที่ปั๊มปตท.ไหนบอกว่า รีวิวที่เดิมๆบ่อยๆเบื่อก็เมื่อกี้ไปตลาดสระกระโจมครับไม่มีที่จอดโอ้คนแน่นมากตรงนี้นับวันยิ่งมีความเจริญสุดๆจริงๆครับยิ่งมีความเจริญมาก ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ความเจริญของที่นี่นี่นับวันเนี่ยครับเนี่ย5 โมงเย็นผมไม่สามารถจอดรถได้แล้วต้องขับมาจอดที่ปั๊มปตท.แล้วก็หา location ในการรีวิวที่ดินให้ทุกท่านดูนะครับอ่ะต่อมานะครับตรงนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังยังไงขออนุญาตตัดคลิปไปรีวิวเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวของผมนะครับก็ผมก็จะมาเริ่มจากสิ่งอำนวยความสะดวกก่อนนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านแซ่บสเตชันนะครับเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับของปตท.สระกระโจมนะครับมีทุกอย่างครับข้าวขาหมูนะครับของหวานน้ำดื่มก๋วยเตี๋ยวผัดไทยกุ้งสดครัวอีสานนะครับส้มตำ ไก่ย่างมีครบเลยแล้วก็ข้างหน้านี่จะเป็นส่วนของปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็มีเซเว่นนะครับแล้วก็นี่อเมซอนของที่นี่ก็เด็ดใช่เรื่องครับนี่มีปลาคาร์ฟนะผมเคยรีวิวนะปลาคาร์ฟนี่ให้อาหารได้ด้วยนะ ตรงหน้าทางเข้าของอเมซอนเขามีให้เราเอาขวดนมมาป้อนให้กับปลาคาร์ฟนะครับ แล้วก็ ตรงข้างๆเซเว่นนะครับก็จะมีร้านขายของฝากแล้วฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นนะครับ อันนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า มันคือตลาดโรงเกลือสระกระโจม ซึ่งเป็นตลาดขายของที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้แล้วนะครับ ก็เอาง่ายๆครับจากตรงนี้ไปที่ดินเราเนี่ยใช้เวลาเดินทางนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก10 นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ที่ดินอันนี้ใกล้กรุงเทพด้วยนะครับ มาจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ มาถึงตัวที่ดินเนี่ยใช้เวลาเดินทาง1ชั่วโมง50 นาที หรือ ถ้าตีเป็นระยะทางก็อยู่ที่130 กิโลเท่านั้นเองอ่ะ ตัวแบตเตอรี่ GoPro ผมหมดไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใช้กล้องมือถือถ่าย คิดว่าคงถ่ายได้ไม่นาน อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิวจุดอื่นเลยดีกว่าครับผม ไป วิธีการมาที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ก็เริ่มจากเราออกจากปั๊มปตท.สระกระโจมนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ขวามือนี่ขออนุญาตถ่ายให้ดูนะครับ ที่เห็นรถจอดเยอะๆนี่ อันนี้ก็จะเป็นตลาดโรงเกลือนะครับ วันนี้เย็นแล้วคนก็เริ่มซากันไปตามเวลานะครับ แล้วก็ข้างหน้าที่เห็นเนี่ยครับ ก็จะเป็นในส่วนของ สี่แยก สระกระโจมนะครับ ก็จะเป็นแยกไฟแดงใหญ่ของย่านนี้ครับตรงนี้ก็จะมีร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ มีร้านกาแฟนี่ซ้ายมือนี่มีขายตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นบ้านมินินะ แล้วก็มีนี่สีส้มๆนี่ก็เคอรี่นะครับ ข้างหน้านะครับเราก็จะโดน ต้อนรับโดย ปั๊มเอสโซนี่นะครับ มีปั๊มเอสโซด้วย ตรงนี้นะครับเห็นอย่างนี้นะครับ มีปั๊มน้ำมัน3ที่นะครับ มีปตท.เอสโซแล้วก็มีปั๊มเชลนะครับ ใครที่เคยดูรีวิวผมบ่อยๆก็น่าจะเข้าใจหมดแล้วล่ะ ตรงนี้ผมไม่อธิบายเยอะนะ เวลาใครจะมากดเงินก็มี ATM นะครับ ก็มีของกสิกร มีของกรุงไทย แล้วก็ซ้ายมือนี่ครับ ซ้ายมือนี้ที่ผมถ่ายรูปให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตลาดสระกระโจม เมื่อกี้ผมเข้าไปวนหา ที่จอดรถไม่มี ก็เลยต้องไปรีวิวที่ปตท.แทนนะครับ ข้างหน้าเนี้ย ถ้าตรงไปเนี่ยจะไปอู่ทอง ให้เราเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยครับ เปิดไฟเลี้ยวขวา สังเกตไหมครับ เขาจะเขียนว่าเลี้ยวขวาถนนหมายเลข 3306 ถ้าตรงไปเนี่ยเป็นถนนหมายเลข 333 ตรงนี้เขาเรียกว่า แยกสระกระโจมอีกเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีไฟแดงนะ ถ้าบอกว่าเจอกันตรงไฟแดงสระกระโจมต้องเลยไปหน่อยนะ ไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้เราเลี้ยวขวาปั๊บ ก็ จะเข้าสู่ถนนหมายเลข 3306 แล้วก็ตรงไปที่ดินเราเลย ผมขออนุญาตตัดคลิปไป ตรงใกล้ๆที่ดินเราเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลา ไป ครับผมจากที่เราวิ่งถนนเส้น 3306 มาได้สักพักหนึ่งนะครับมาประมาณสัก5ถึงเกือบ10นาทีนะครับเราก็จะเห็นป้ายซ้ายมือนะครับเป็นป้ายสีน้ำเงินเห็นไหมครับเขียนว่าเลี้ยวซ้ายบ้านหนองผือ3 กิโลเมตรนี่แปลว่าเราใกล้จะถึงทางเข้าที่ดินของเราแล้วนะครับสังเกตว่าข้างหน้านะครับเขาจะเรียก โดยคนแถวนี้เลยนะครับว่าโค้งตัว S ก็สาเหตุเดียวที่เรียกกันก็เพราะว่ามันเป็นโค้งคล้ายๆตัว S ใหญ่ๆตัวหนึ่งเนี่ยแหละครับเราก็ไปตามโค้งนะครับผมนี่โค้งซ้ายก่อนนะครับแล้วก็ มาโค้งขวาจากนั้นนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าทางขวามือของเราเนี่ยจะมีถังแชมเปญใบใหญ่ๆนะครับอันนี้ดูให้ดีนะครับเราจะถึงทางเข้าเราแล้วนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นถนนลาดยาง2เลนสบายๆเลยครับวิ่งเรียบๆเลยนี่เปิดไฟเลี้ยวขวาเลยครับก็จะเห็นธงสีขาวนะครับอยู่ข้างหน้าปากซอยนะครับเราก็เลี้ยวขวาเข้าซอยได้เลยครับผม เอาละครับข้างในซอยก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็ตรงเข้าไปก็สลับกับถนนหินคุกนะครับเป็นช่วงๆไปนะครับเอาละ อันนี้คือทางเข้าที่ดินแล้วละขับตรงอย่างเดียวเลยเราก็จะเจอกับแปลงที่ดินของเราแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปรีวิวที่หน้าแปลงที่ดินทีเดียวเลยดีกว่าครับผมไป ครับผมและตอนนี้นะครับผมพาทุกๆท่านนะครับมาอยู่หน้าโครงการที่ดินของเราแล้วนะครับเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้อง แล้วก็อธิบายไปทีละส่วนเลยว่าโครงการนี้มีดีอะไรบ้างผมรับประกันครับไม่ว่าจะเป็นทั้งราคาและคุณภาพโครงการนี้เป็นที่ถูกใจครับทุกๆท่านแน่นอน ไปชมกันเลยครับผมไป อ้าว นี่นะครับสังเกตนะครับว่านี่ ผมไปเอารถจอดอยู่นี่มีรถชาวบ้านออกมาแล้วข้างหน้าโครงการนะครับจะเป็นถนนสาธารณะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้รถเขาขับผ่านไปก่อนเดี๋ยวเสียงดัง หน้าโครงการนะครับก็จะเป็นถนนสาธารณะนะครับมีความกว้างอยู่นะครับค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเห็นแค่เลนเดียวนะครับแต่จริงๆกว้างประมาณ8 เมตรเลยนะครับแล้วก็หน้าโครงการเนี่ยของเดิมเนี่ยมีการล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเรากำลังจะล้อมใหม่นะครับเท่ากับว่าใครที่ซื้อโครงการนี้ไปเนี่ยท่านก็จะได้รั้วลวดหนามไปด้วยแต่ว่าไม่ได้ล้อมให้ทั้งหมดนะล้อมให้เฉพาะขอบ นะครับเป็นวงกลมทั้งหมดเลยอ้าวและโครงการนี้ครับ เราก็เดินน้ำประปาทิ้งรอไว้ให้เลยนะครับก็คือทุกแปลงที่อยู่ในโครงการนี้นะครับก็จะได้น้ำประปาไปทั้งหมดเลยนะครับ ของเดิมนะครับที่นี่ล้อมเป็นเสาหน้าสี่นะแล้วก็สูงประมาณสัก160 เซนสูงจากพื้นขึ้นมานะครับ160 เซน ก็ถือว่า1.60 เมตรอะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ เหมาะสมแล้วเราได้ตรงนี้ไปก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปพอสมควรนะครับ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามนะครับของโครงการเนี่ยมีบ้านอยู่ผมนับเรื่อง1 2 3 4 5 5หลังนะครับแล้วก็ นี่ครับทำเกษตรกรรมนะครับนี่ก็เลี้ยงสัตว์แล้วก็มีทำฟืนนะครับ เอาละแล้วผมเดินมาทำไมไม่เดินเข้าโครงการ เอ้าลืมบอกไป วันนี้ผมไม่สบายนะครับเสียงอาจจะแปลกๆแปลงๆไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วย เอานี่ครับดูเลยดีกว่า เป็นไงครับผม ที่ดินแปลงนี้ครับ ถมสูงกว่า แปลงข้างเคียงทั้งหมดเลยโอ้โห ในราคาไม่ถึง 300,000 ได้ที่ดินที่ถมสูงไปจากที่ผมดูนี่ประมาณสัก50 เซนเลยนะครับที่สูงกว่าด้านข้างเนี่ย อันนี้เราซื้อดินนะครับมาถมเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะครับว่าเราซื้อจากตรงไหนมานะครับถมทั้งแปลงเลย ได้รั้วลวดหนามแล้วก็นู่นครับข้างหน้าเห็นเพื่อนบ้านไหมครับ ซ้ายขวานี่มีเพื่อนบ้านล้อมเลยเห็นไหมฮะ ก็ตรงนี้อีก1 2 3 4 5 5หลังนะครับรวมๆแล้วเพื่อนบ้านตรงนี้นี่มีประมาณ10กว่าหลังอ่ะเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในแปลงเลยครับว่า ในแปลงมีอะไรบ้างไป ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตรงกลางของโครงการเลยนะครับโอ้โห ลมแรงมาก แรงมากครับแล้วก็ต้องรีบ present แล้วเพราะว่า memory จะเต็มแล้วนะครับอันนี้ลืมล้าง memory มาอ้าวเริ่มเลยแล้วกันครับ แปลงนี้สูงกว่าทุกที่ในย่านนี้เลยเพราะว่าเราถมนะครับเราซื้อดินจากด้านหลังเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านอันนี้ก็ present ไปแล้วประปาเดินให้แล้วไฟฟ้าอยู่นี่ครับชี้อยู่นี่แล้วก็ประปากับไฟฟ้าเนี่ยเราออกให้ทั้งหมดนะครับลูกค้าเนี่ยเวลามาซื้อที่กับเราเนี่ยก็จ่ายแค่ค่ามิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตรงข้ามนี่ก็จะเห็นนะฮะมีบ้านเพื่อนบ้านอยู่ในดงไม้เนี่ยอยู่ติดคนละฟากถนนกับเราเนี่ยประมาณ5หลัง นะครับที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินดอนนะครับสูงมากน้ำไม่ท่วมถ้าน้ำท่วมตรงนี้นี่ตรงอื่นแย่เลยนะครับแล้วก็ที่เห็นกอง นะฮะที่เป็นปูนนั่นก็คือ เตรียมจะล้อมรั้วด้านข้างเพิ่มนะครับ รั้วจะล้อมทั้งโครงการนะครับแต่ภายในโครงการไม่ได้ล้อมถ้าเกิดใครที่มาซื้อโครงการก็ทำรั้วแค่ประมาณ2ด้านหรือบางแปลงอาจจะ3ด้านนะครับประมาณนี้นะครับไม่ต้องทำครบ4ด้านก็ถือว่าได้ประโยชน์ไปนะครับได้ที่ดินราคาไม่แพง ได้ที่ดินที่ถมแล้ว เอาง่ายๆเลยเฉพาะถมแล้วเนี่ยลูกค้าไม่ต้องซื้อดินมาถมเนี่ยก็ประหยัดไปผมว่า หลักแสนนะไร่หนึ่งถมเต็มเนี่ย ผมก็คิดว่า 50-60 เซนเนี่ยมีใกล้ๆแสนหรือแสนกว่าเขาจะเป็นคนธรรมดาทั่วๆไปนะครับอ่ะแล้วก็ ตรงนี้เห็นบ้านเพื่อนบ้าน โอเคครับทางด้านหลังโครงการนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทิศตะวันออกซ้ายมือของผมเนี่ยที่เป็นเห็นดงยูคาเนี่ยก็เป็นทิศเหนือลมเนี่ยที่พัดมาเนี่ยพัดมาจากทางทิศใต้ก็คือทางนี้เลยโอ้โหเป็นไงครับ ลมค่อนข้างแรงเลยนะครับ อ้าว อันนี้เรามาอยู่ท้ายโครงการแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับว่าโครงการนี้เราใช้ดินขนาดไหนในการถมนะครับแล้วก็คุณภาพของที่ดินเทียบกับราคาที่ท่านซื้อผมว่าแปลงนี้นี่เกินคำว่าคุ้มค่าไปค่อนข้างมากเลย นะครับอ่ะอันนี้จะเป็น2แปลงสุดท้ายนะครับอ่ะบอกก่อนเลย2แปลงสุดท้ายมีขนาด1ไร่เท่ากันทั้งคู่เลยเปิดราคาที่ 250,000 บาทนะครับใครที่ได้ไปก็ ราคานี้จ่ายแล้วจบเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่าโอนค่าภาษีเราออกให้ทั้งหมดเลยแล้วก็ ตอนนี้ผมขออนุญาตเดินเลาะดงมัน เพื่อจะมาดูดินที่เราซื้อนะครับในการถมแปลงนี้นี่เลย เป็นไงครับ บ่อมันเริ่มเลย เนี่ยครับ ของเดิมมันเป็นบ่ออยู่แล้วนะแต่เราขุดแล้วก็ซื้อดินเข้ามานะครับมากขึ้นนะครับขุดไปเกินครึ่งบ่อนะครับลึกลงไปแล้วก็ใช้ปริมาณดินทั้งหมดเนี่ยเอามาถมในโครงการเราฉะนั้นเนี่ยผมถึงกล้าพูดว่าโครงการนี้โหราคา 250,000 ถมแล้วทั้งแปลง ที่ดิน1ไร่คุณถมก็ราคาหลักแสนแล้วฉะนั้นตรงเนี้ย ราคาไม่แพงเลยนะครับอยู่ใกล้ เซเว่นนะครับออกปากซอยไปเลี้ยวขวาเซเว่นร้านแฟร์กระเตี๋ยวใช้เวลาเดินทางไม่ถึง5 นาที ออกจากปากซอยไปเลี้ยวซ้ายนะครับไปสระกระโจมใช้เวลาเดินทางประมาณ10 นาทีมี lotus มีตลาดสดนะครับใช้ชีวิตจริงอยู่ที่นี่ได้ถนนในโครงการกว้าง6 เมตรเช่นเคยนะครับแล้วก็เป็นถนน2ชั้นมีลูกรังชั้นล่างแล้วก็มีหินคุกหินบดอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยใครที่สนใจรีบมาจองเพราะว่าผมบอกเลยว่า ราคานี้ผมไม่ได้ทำบ่อยๆเพราะว่าที่ที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่ราคาเกิน 300,000 หมดนะครับ ต่ำกว่า 300,000 ยิ่ง 200,000 กลางๆอย่างเงี้ยยิ่งหายากเลยนะครับ เอาละผมไม่พูดเยอะละโครงการหลายๆท่านก็อาจจะฟังรีวิวผมมาเยอะแล้วนะครับก็น่าจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้แล้วบรรยากาศดีลมเย็นเย็นมากเย็นขนาดที่ว่า คือตอนนี้พูดไปเนี่ยก็คิดในใจว่าไมค์น่าจะวูบวาบอยู่นะครับอันนี้ใส่เดดแคทมาแล้วนะกันเสียงลมแล้วนะแต่ไม่รู้จะกันได้มากได้น้อยขนาดไหน ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงแฟนเพจทุกคนนะครับสำหรับท่านนะครับที่ต้องการที่ดินคุณภาพดีนะครับราคาถูกเดินทางจากกรุงเทพไม่ไกลนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่มีคุณภาพก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ยังไม่พร้อมซื้อไม่ใช่ปัญหาครับในอนาคตท่านพร้อมซื้อลองเข้ามาชมผมไม่มีการเชียร์ขายที่นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของที่ดินเองทุกแปลงนะครับไม่ได้เป็นนายหน้าให้ถ้าเป็นนายหน้าก็จะบอกว่าที่ดินอันนี้ผมรีวิวให้กับนายกนายขอนายขอก็จะว่ากันไปสำหรับวันนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมจากไปด้วยวิว360องศาเช่นเคยสวัสดีครับผม ไปแล้ว ลม เอาเรื่องในลม